การบันทึกปุ่มอยู่ภาพการบันทึกมาตรฐาน บันทึกเสียง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้รักการเรียนรู้ด้วยตัวเองทุกท่านนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ หรือในสื่อนี้ก็ จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรมนะครับ โปรแกรม Easy Media เนาะ นี้โปรแกรมนี้ผมได้จัดการ ทำการพัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อ ใช้ในการ โหลดวิดีโอจาก YouTube นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยไปยัง ช่อง YouTube นะครับ ไอทีไม่มีไกลตัวนะครับ แล้วก็ ทางกลุ่ม LINE นะครับต่างๆที่ สื่อนี้นะครับจะไปถึงท่านนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาเท้าความกันก่อนว่าพัฒนาโดย ใช้ ภาษา Python เนาะแล้วก็ บวกกับใช้ ตัว U นะครับเป็น UI นะครับ โดยเป็นออกใน เป็นกึ่งโปรแกรมกึ่งเว็บนะครับเนาะเป็นเว็บ แอปพลิเคชันเนาะก็ นะครับโปรแกรม Easy Media นะครับณปัจจุบันนี้โปรแกรมนี้ยังมีบั๊กอยู่นิดนึงก็คือ โปรแกรมจะไม่โหลดเป็น MP3 ให้เราโดยตรงนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี หมวดหมู่ให้เลือกเป็น MP3 นะครับ ตรงนี้ ทางผู้พัฒนา โดยตัวผมเองนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ วิธีแก้เนาะวิธีแก้ที่เราจะเมื่อเราดาวน์โหลดมาเป็น MP4 แล้วนะครับ เราจะ นำ MP4 มาแปลงเป็น MP3 อีกทีหนึ่งครับ นะครับ ก็ให้เรา นะครับ ให้เราไปที่ โปรแกรมเลยครับ
Name ขีด internal 1 of 2
เข้ามา ในโฟลเดอร์ Easy Media ที่ท่านแตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะมี
Easy ขีด internal 1 of 2 Easy media exe 2 of 2.
easymedia.exe นะครับ ส่วนตัวโปรแกรมนะครับ สามารถ คอมเมนต์ ขอได้นะครับ ตามช่องทางต่างๆนะครับ ผมก็จะ นำไปให้นะครับ โปรแกรมนี้เป็น Open Source นะครับ <coughs> โอเค
P Easy media exe 2 2.
มาที่ Easy Media ครับ กด Enter แล้วครับ
Radio Recorder Window Radio Recorder Radio Recorder Output Settings Output
ทีนี้ครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาเป็น หน้าเว็บนะครับ เป็นหน้าเว็บนะทีนี้ผมจะกดตัวใช้โครงสร้างแบบตัว E ครับไปที่
Enter Radio URL วงเล็บเปิด Station Edit Station URL Edit Enter YouTube URL Edit
นี่ครับ วันนี้เราจะมาดูที่ตรงนี้ก่อนเนาะ Enter YouTube URL ครับ
Enter YouTube URL
แล้วก็กด Ctrl V ครับ วางลิงก์นะครับ
Paste
ผมได้เตรียมลิงก์มาแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ทีนี้เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Format colon Combo box colon audio วงเล็บเปิด MP3 วงเล็บปิด
อันนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็น MP3 แต่ไฟล์ที่เขาได้มาเนี่ยมันจะเป็น MP4 นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาฮะ
Quality วงเล็บเปิด button download
มาที่ดาวน์โหลดครับ กดแล้วก็กด Enter ที่ดาวน์โหลด นะครับ
คอคับฟอร์ม YouTube downloader
ทีนี้ให้เรากด Ctrl Home ครับ
Radio Record Output Setting Download ดิโคน51.3% 575.25 KB S S 500 04.
นี่ครับ เขาจะอันนี้คือเขาจะบอกสถานะนะครับว่ากำลังดาวน์โหลดเนาะ
Output Download Complete โคนขอแค่รู้ข่าว And already open black X bracket cover version code black X bracket จุด MP3
โปรแกรมแจ้งเป็น MP3 นะครับแต่ว่า
Easy Easy
เมื่อเราจะเข้าไปดูไฟล์เนาะ ไฟล์จะอยู่ในโฟลเดอร์ internal ที่อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันกับ Easy Media นะครับ ให้เราเข้ามาที่
ขีด E ขีด internal 1 of 2
internal นะครับ กด enter เข้าไป
Items view
แล้วก็กดตัว R ไปที่ record ครับ
R Record X 49 of 644
นี่ครับ recording นะครับ กด enter
Record X Items view ขอแค่รู้ข่าว And already open black X bracket cover version code black X bracket จุด MP4 not selected 1 of 1
นี่นะครับเป็น MP4
Selected
ทีนี้วิธีแก้นะครับให้เรา ไปใช้ฟังก์ชัน mp4 to mp3 ครับ
Output Output Go Edit Read Button Select C Button Add Station C For Quality วงเล็บเปิด But MP4 to MP3 Converter
นี่ครับ mp4 to mp3 convert นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Select an MP button choose file colon no file choose Select an MP4 file to convert to MP3 จุด
นี่ครับ
Button choose file colon no file chosen
นี่มาที่ button choose file ครับ กด Enter
Open dialog file name colon file name colon
ทีนี้ให้เราไปหาไฟล์ mp4 ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ
I preview D P C I H V ขอแค่ selected
เนี่ย
File name I H V ขอแค่รู้ข่าว L O W Open bracket bracket cover version close bracket bracket จุด MP4 1 off
นี่ครับกด Enter ได้เลยครับ
Radio record the window radio record the document button choose file colon no file chosen
ทีนี้เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Button convert to MP3
Button Convert to MP3 ครับกด Enter เลย
E colon backslash EC media backslash ขีด internal backslash f f text ขีด bin backslash f f text dot txt terminal
ก็จะมี การ
Radio record the window radio record the document button convert to MP3
ทีนี้กด Ctrl Home ครับ
Radio record conversion complete colon E colon backslash EC media backslash ขีด internal backslash record this backslash ขอแค่รู้ข่าว L O W open bracket bracket cover version close bracket bracket จุด MP3
นี่ครับก็ จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ
Radio record the radio record the
ทีนี้ <coughs> เราก็จะไปเปิด ไฟล์ไปดูไฟล์ที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บ Easy Media นะครับ
Run dialog desktop D P A off D
ผมก็จะเก็บ ผมก็จะไปดู
D P Music Picture Video D O D C D Data Data วงเล็บเปิด E E C Media 3 off I H E ขีด inter
นะครับ
I H V
มาที่
R Record
Recording ที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับ
Record X I H
เราจะเจออยู่2ไฟล์ครับ
ขอแค่รู้ข่าว L O W open bracket bracket cover version close bracket bracket จุด MP3 1 off 2ขอแค่รู้ข่าว L O W open bracket bracket cover version close bracket bracket จุด MP4 2 off 2
ทีนี้เราจะมาลองเปิด MP3 กันดูครับ
ขอแค่รู้ข่าว L O W open bracket bracket cover version close bracket bracket จุด MP3 1 off 2 1จุดขอแค่รู้ข่าว
กด Enter เปิดครับ
L O W
วันนี้ที่มา ถ้าแฟนเครื่องฝากขอโทษเขา แวะคุยแค่พอรู้ข่าว เท่านี้ก็สุขใจแล้ว
นะครับ
Record X
ก็เป็นการ <coughs> ใช้งานนะครับโปรแกรม Easy Media นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับก็จะมีการไป ผมก็จะได้มีการไปปรับแก้นะครับให้มันสามารถดาวน์โหลด MP3 ได้โดยตรงนะครับ เพื่อที่เวลาใช้งานนะครับจะได้ ไม่ต้องมาดาวน์โหลดแบบนี้ แล้วก็มาแปลงแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเพียง <coughs> เวอร์ชันเริ่มต้นนะครับ ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้ พบกันใน EP ถัดไปนะครับหรือใน Easy Media ในเวอร์ชันถัดไป สวัสดีครับ
บันทึกเสียง มาตรฐาน 9 นาทีเพิ่ม bookmark ปุ่มภาพเคลื่อนไหวของเสียงเล่นปุ่มติดอยู่ภาพการบันทึกปุ่ม คลิปปุ่ม